สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุคนครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับบ่ายสองเอ่อบ่ายสามจะบ่ายสามแล้ว อืม มาอัปเดตหน้างานให้พี่ได้น้อง ได้รับชมกันครับผม หน้างานก่อสร้างครับภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้แต่ก่อนอื่นก่อนจะอัปเดตเดี๋ยว พี่น้องคอมเมนต์มาพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าพายางเบิ่งรอบๆแน่ ด้านห้องพักอ่าด้านห้องตัดชุดอหย่างต่างๆ มุมต่างๆพายางเบิ่งแน่ว่าซั่นอ่ะโอเค ย่างเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศภายใน อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับ นี่ครับด้านอาคารตัดชุดครับ ก็เงียบๆก็จะมีแต่ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบที่เพิ่นอยู่นี่นะครับ อืม ก็เป็นสีมิดๆจักหน่อยครับ เพิ่นก็พักอยู่นี่เนาะ เพิ่นอาจจะเฮ็ดงานหรือพักผ่อนก็บ่แน่ใจ น่าจะเฮ็ดงานนะครับ บ่อยากกวนเพิ่นบ่อยากรบกวนเพิ่น ครัวด้านหลังครับ ช่วงปิดฤดูกาลน่าจะได้มาใช้งานครับ บรรยากาศด้านหลังครับ แทงน้ำด้านหลังก็ย้ายมาแล้วก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วครับ เย็นดีครับพี่น้องอยู่นี่ เย็นดี โอเค พามาเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่ง ก็สิมิดๆจังซี่แหละครับพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้ บ่ค่อยมีคน พลุกพล่านปานใด แต่ช่วงปิดฤดูกาลพู้นล่ะมันจั่งสิครึกครื้นอีกทีหนึ่ง ไปอัปเดตหน้างานก่อสร้างกันต่อเรา ทางด้านห้องพักแดนเซอร์ก็เมื่อเช้าก็ได้มาสัมภาษณ์ไปแล้วครับ มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันไปแล้วครับ เป็นงานเข้าแบบครับ อืม เข้าแบบเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นก็สิเท เทคานครับ เป็นงานเท มื้อนี้ก็มัดเหล็กเข้าแบบอิหยังต่างๆ เตรียมงาน งานคืบหน้าไปทุกมื้อครับพี่น้อง Progressive ออกทุกวัน มีความคืบหน้าตลอดเนาะ อวยมาทางห้องซ้อมดนตรีครับพี่น้อง ห้องซ้อมดนตรีก็นี่เป็นงานก่อ ก่อสร้างนายช่างเพิ่นกำลังจับระดับ
เอ้า
สวัสดีครับ
ครับ
งานก่อนะพ่อเนาะ
ครับ
กำลังจับระดับครับ โวยมาทางนี้แผนกก่อกับก่อพี่น้อง นี่ถือว่าคืบหน้าได้ไวอยู่ครับพี่น้อง แผนกก่อก็ก่อไปเรื่อยๆ นี่ครับพ่อใครอยู่เนาะบ่ฮ้อนเนาะ
ฮะ
เย็นดีเนาะสนุก
เย็นดี อากาศถึงขี้อยู่
โอ้ยลมไหวๆดีเนาะแดดก็บ่แดดแหมลมก็ล่วงดีเว้ยแต่ว่าเป็นตานอนเว้นดีว่ะ <laughs> ครับ ความก่อเอาบัดนี้โอ้ยไปทางกำไฟทางคานซ้อมลำพี่น้อง มีอัปเดตแล้วเด้อบาดนี้เห็นแวบๆเพิ่นเฮ็ดอิหยังไปทางพุ่นไปถามลองไปถามช่างเบิ่งกันไปสอช่างเบิ่งกันเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังไปกันเลย เห็นไหมไปทั้งทั้งบุญพี่น้องเห็นบ่ มาเห็นอย่างนี้ทั้งบุญ ไปสร้าง สวัสดีครับมันนี่คือไปเห็นหยัง ทาสีทาสีหยังอ่ะ สีดำ <laughs> ว่าเป็นทาสีอิหยังอิหยังทาสีอิหยังสันดอก
คนชั้นสูงทาสีดำ
ทาสีดำอยู่ทนทันสูง ทาสีเหล็กดิ โอ้ทาสีเหล็กโอ้บัดได้แท้ว่าทาสีดำมาสั่น <laughs> อืมทาสีกันสนิมครับเรื่องไหน อ๋อทั้งสองเนาะ เห็นงานชั้นสูงอีกเนาะมื้อนี้เนาะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เตรียมเตรียมเหล็กไว้ตะเฮ็ดยังครับเนี่ย ฮะ อ๋อเป็นโครงหลังคา ของ ของอาคารนี้แม่นบ่ อืมครับเป็นโครงหลังคาของอาคารนี้แหละครับพี่น้อง มีความเคลื่อนเคลื่อนไหวเลยเด้บาดนี้ บ่ได้อยู่ซ้ำเก่าเลย ทีมงานหจกเกื้อกูล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจัดให้ครับ อัปเดต ตลอดมีงานคันว่าเพิ่นเฮ็ดคันว่าได้เฮ็ดคือเฮ็ดเด้ครับพี่น้องบ่มี กินส้มผักเสียนส้มผักดองผลไม้ดองบ่กินเด้ เพิ่นมีงานออกซุมื้อ เดี๋ยว แต่ละจุดแต่ละหม่องอันใดมีอัปเดตอิหยังผมก็สิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็นี่ละวนๆเวียนๆเฝ้าเฝ้าเลาะๆแลๆอยู่แถวนี้แหละ บ่ไปไสครับ เอาไปเบิ่งทางในโดม ทางในโดมจักหน่อย ใครอยู่มื้อนี้บ่แดด ดีอยู่ อัน กับไฟทางในโดมก็รถแห่ลำเพื่อนลำแพนเตยเสด็จทั้งสองหน่วยหน่วยหนึ่งหน่วยสองก็ยังบ่ทันได้มีงานนะครับเนาะช่วงนี้ก็ พัก พักผ่อนหย่อนกายไป ผมก็คิดอยู่ว่าโอ้ ไปวงใหญ่ซะบ่คือหยุดหลายมื้อแท้เนาะว่า <laughs> คิดอยู่เด้พี่น้องสั่งใจอยู่เด้ เออ นะนี่แหละ ในโดมบรรยากาศก็จะได้ยินเสียงแต่เสียงนกเสียงกาพี่น้อง จิบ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  อ่าโอเค มาอัปเดตช่วงบ่ายๆให้พี่น้องได้รับชมกันครับผม ท้ายคลิปขอบคุณพี่น้องทุกการรับชมทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ ช่องอาจารย์โอเตอร์เสด็จลำเพลิน Official ครับมีกำลังใจในการถ่าย นั่นถ่ายนี่ให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ